อย่าเพิ่งตัดเลนส์โปรเกรสซีฟถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ค่ะ มีหลาย ๆ เคสค่ะที่ถามเข้ามาว่าทำยังไงดีใส่เลนส์โปรเกรสซีฟไม่ได้ อาจจะมุมมองแคบไปบ้างล่ะหรือว่าใช้งานไม่ได้บ้างล่ะนะคะ บางท่านมีอาการปวดหัวด้วยนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เจอบ่อยมาก ๆ ค่ะ ต้องบอกว่าเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยเป็นเลนส์ที่ต้องใช้ความละเอียดและความแม่นยำของผู้ตัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าสายตา จุดประกอบของแว่นนะคะ หรือแม้กระทั่งการเลือกเลนส์ให้เหมาะกับอาชีพหรือกิจกรรมของผู้สวมใส่ค่ะ วันนี้จึงรวบรวมเอา สาม ข้อควรรู้ก่อนที่จะตัดเลนส์โปรเกรสซีฟมาฝากกันค่ะ หนึ่งค่ะ คุณเนี่ยต้องได้ลองเลนส์โปรเกรสซีฟจริงๆก่อนซื้อ เลนส์โปรเกรสซีฟตัวรองเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเลนส์กลมๆนะคะ แล้วก็มีที่จับอยู่ในกล่องของแบรนด์นั้นๆค่ะ คุณสามารถขอทางร้านเนี่ยเขาลองได้เลยนะคะว่าเลนส์โปรเกรสซีฟแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคะ เพราะว่าแต่ละแบรนด์มีความสบายความใสของเลนส์ที่ไม่เหมือนกันตรงนี้เนี่ยจะแล้วแต่ความชอบของผู้ใส่แล้วค่ะ ข้อดีของการที่คุณได้ลองเลนส์โปรเกรสซีฟจริงๆก่อนซื้อเนี่ยคุณจะรู้เลยค่ะว่าเลนส์โปรเกรสซีฟที่คุณจะใช้จริงๆเนี่ยมันมีลักษณะยังไง มันมองไกลยังไง มันก้มยังไงเวลามองใกล้อ่านหนังสือนะคะ ต้องเงยไหมหรือว่าต้องก้มเยอะๆ อันนี้คุณจะรู้เลย คุณจะเข้าใจมันว่า อ๋อ คุณเสียเงินไปแล้วเนี่ย คุณจะได้อะไรกลับคืนมานะคะ ข้อสองค่ะ เลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยเขาไม่สามารถมองได้ทั้งเลนส์นะคะ ไม่สามารถมองได้ทั่วทุกทิศทุกทางค่ะ เพราะว่าเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยเขามีลักษณะพิเศษเฉพาะตัว คือไม่ว่าคุณเนี่ยจะมีสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงมาก่อน คุณสามารถที่จะใช้เลนส์โปรเกรสซีฟมองได้ทุกระยะ มองได้ชัดทุกระยะเลยค่ะ นั่นแปลว่าในหนึ่งเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยเขาจะมีหลายๆค่าสายตานะคะ ก็แบ่งตามโซนค่ะ ข้างบนเนี่ยเอาไว้มองไกลนะคะ ตรงกลางเอาไว้มองระยะกลางพวกคอมพิวเตอร์นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยเอาไว้มองใกล้เช่นโทรศัพท์มือถือค่ะ นั่นแปลว่าเวลาที่เราจะมองใกล้เนี่ยเราไม่สามารถก้มมองได้นะคะ หรือเวลาที่เราจะมองไกลเนี่ยเราก็ไม่สามารถเงยมองไกลได้เช่นกันค่ะ ข้อสามค่ะ การเลือกกรอบแว่นสำหรับเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยสำคัญค่ะ เพราะว่าคุณน่ะต้องเลือกกรอบที่แข็งแรงนะคะ ใช้วัสดุที่สามารถอยู่กับเราได้ไปนานๆค่ะ เพราะว่าเลนส์โปรเกรสซีฟอันนึงเนี่ยเขาจะใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม ปี แล้วแต่สายตายาวของคุณว่าเพิ่มขึ้นเร็วขนาดไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ากรอบเนี่ยพังก่อนเลนส์เนี่ยอันนี้ลำบากแล้ว เพราะว่าคุณต้องหากรอบที่มีลักษณะใกล้เคียงกับกรอบเดิมค่ะ อย่าลืมว่าเราต้องวัด fitting นะคะ ก่อนที่เราจะใส่กรอบแว่นสำหรับเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยเขามีข้อจำกัดด้วยนะคะ เคยพูดเรื่องนี้ไปละนะคะ แบบละเอียดเลยใน อี พี ที่ห้า เดี๋ยวแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ หากมีคำถามสงสัยค่ะ หรือว่าต้องการจะสอบถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะไลน์มาถามตรงนี้ได้เลย เรายินดีตอบทุกคำถามค่ะ ตัดแว่นทั้งทีเนี่ยต้องดีที่สุดนะคะ